มีแต่เรื่อง Hello พวกเธอวันนี้เราไปดูหนังแนวดราม่า thriller อาชญากรรม ผลงานการกำกับของผู้กำกับชื่อดังโจเอลชูมาเกอร์กันนะจ๊ะ เรื่องราวของสตูเชพเพิร์ดที่ปรึกษาสื่อโฆษณาให้เช่าในราคาย่อมเยา ชายหนุ่มจอมเห็นแก่ตัวที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองคนนี้นะ ต้องมาติดกับดักเมื่อเขาดันไปรับโทรศัพท์ในตู้โทรศัพท์สาธารณะแห่งหนึ่งเข้า แล้วก็ได้รับการข่มขู่จากฆาตกรต่อเนื่องที่อยู่ปลายสายว่าเขาจะถูกยิงตายถ้าว่าเขาวางสายแล้วก็ออกจากตู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจและกองกำลังสนับสนุนแม่นปืนมายังสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาพากันคิดว่าสตูเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายที่มีอาวุธปืน ผู้กองเรมี่พยายามเกลี้ยกล่อมให้สตูออกมาจากตู้โทรศัพท์ แต่สิ่งที่เรมี่และกองกำลังของเขาไม่รู้ก็คือ บรรดานักข่าวช่างภาพที่มารุมล้อมอยู่รอบสถานที่ รวมถึงเคลลี่ภรรยาของสตู พาเมล่า ลูกค้าและว่าที่แฟนสาวของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะถูกอาชญากรเห็นพวกเขาทั้งหมดผ่านกล้องจากปืนไรเฟิลของเขา สตูตกอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์อันขัดต่อหลักจริยธรรม แล้วเขาก็จำต้องเผชิญกับเรื่องฉุกเฉิน และต้องพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ บทสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไง พวกเธอไปติดตามนะจ๊ะใน Phone Booth วันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมเวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง เจเจไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Hold your fire!
Two, three.
If you'd like to make a call, please hang up and try again.